ท่านปรมาจารย์ในที่สุดท่านก็ออกมาแล้ว ท่านแม่ทัพหูพวกเรากลับกันเถอะได้เลยขอรับท่านปรมาจารย์ ดอกเมิ่งฮาวาหายากยิ่งในโลกแห่งนี้แต่กลับขึ้นอยู่เต็มไปหมดในหุบเขานั้นสุสานอักขระแปดทิศช่างลึกลับและยากเกินจะคาดเดา ฮ่าโยมกู่ช่างทำให้คนอย่างข้าลำบากใจจริงๆ แค่ให้ข้าพเจ้าไปเที่ยวแคว้นฉู่ด้วยตัวข้าพเจ้าแต่ไม่บอกตำแหน่งที่ชัดเจนช่างยากลำบากเสียจริงๆ แคว้นเทียนเฟิง ช่างน่าเสียดายจริงๆที่ข้าพเจ้าไม่ได้อยู่นานกว่านี้ไม่เช่นนั้นข้าพเจ้าคงจะไม่ยอมออกไปง่ายๆเช่นนี้แน่คุณผู้หญิงท่านนั้นใจกว้างจริงๆให้ข้าพเจ้าได้ดื่มเหล้าชั้นดีตั้งมากมาย เฮ้นี่เจ้านะยังไม่ได้เห็นศึกสุดท้ายของการต่อสู้ชิงเจ้าแห่งร้อยแคว้นเลย ลุยอันนะไม่สามารถโจมตีถึงตัวจู้เก๋อห้าวคงได้แม้แต่กระบวนท่าเดียว ฮันลุยอันไม่ใช่ศิษย์ของเจ้าจอมดาบหรอกหรือข้าได้ยินมาว่าเขาแม้กระทั่งเข้าใจเจตจำนงแห่งดาบแล้วด้วยนะ ดินแดนร้อยแคว้นนั้นซ่อนเหล่ายอดฝีมือไว้มากมายแม้เจ้าจะเข้าใจเจตจำนงแห่งดาบแล้วจะอย่างไร คนที่ชื่อจูเกอร์อะไรนั่นก่อนหน้านี้ไม่มีใครเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของเขาเลยด้วยซ้ำแต่ตอนรับรางวัลสุดท้ายแม้แต่จอมดาบยังต้องให้ความเคารพเขาอยู่3ส่วน อะฮึมโยมทั้งสองข้าพเจ้าต้องเดินทางจากแคว้นเทียนเฟิงไปยังแคว้นฉูข้าควรไปทางไหนอย่างนั้นหรือ ท่านพระอาจารย์ตอนนี้ยังไปที่แคว้นฉูไม่ได้หรอกขอรับ เอ๋เหตุใดทำไมถึงไปที่แคว้นฉูไม่ได้กันเจ้าพอจะเล่าให้ข้าฟังได้หรือไม่ พระอาจารย์หากท่านพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็มีเรื่องให้เล่าฟังกันยาวๆเลย ก่อนหน้านี้แคว้นฉูเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กษัตริย์ถูกเปลี่ยนตัวตอนนี้องค์หญิงใหญ่เป็นผู้สำเร็จราชการปกครองอยู่ องค์หญิงใหญ่พระองค์นี้ไม่ธรรมดาเลยกวาดล้างขุนนางขับไล่ทูตต่างแคว้นควบคุมประเทศไว้ในมือแต่เพียงผู้เดียว ก่อนหน้านี้หลายแคว้นรอบข้างส่งทูตมาแต่กลับถูกบัณฑิตผู้ลึกลับทำให้หวาดกลัวจนต้องล่าถอยออกไป และเมื่อไม่นานมานี้พวกเขาได้ร่วมมือกับหลายแคว้นส่งทูตมาเพื่อหวังให้นางคืนบัลลังก์ให้แก่องค์รัชทายาทซึ่งเป็นน้องชายของนาง แต่ยังพูดไม่ทันจะจบคำก็ถูกจับขังคุกไปแล้วผู้ที่ขัดขืนยิ่งถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม แคว้นทั้งร้อยแคว้นไม่มีทางยอมให้สตรีขึ้นครองอำนาจตอนนี้ประเทศรอบข้างได้รวมตัวกันเป็นพันธมิตรและมุ่งหน้าไปยังแคว้นฉูแล้วบางทีอาจจะเริ่มโจมตีไปแล้วก็ได้ท่านพระอาจารย์ แคว้นฉูเป็นเพียงแค่ราชวงศ์ชั้นล่างศึกครั้งนี้เกรงว่าอาจจะถึงขั้นล่มสลายทั้งแคว้น อาตมาขอขอบคุณโยมทั้งสองอย่างมากอาตมาคิดว่าอาตมาจำเป็นต้องไปที่นั่นให้เร็วกว่านี้ยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ประตูเมืองด่านชายแดนของแคว้นฉูด่านกู่เฉวียน ท่านทั้งหลายทั้งขุนพลทหารและทหารทุกๆคนพวกท่านกลัวหรือไม่ พวกเราไม่กลัวขอรับองค์หญิง พวกเราทุกคนในที่นี้ขอสาบานว่าจะสู้จนกว่าตัวจะตายปกป้องศักดิ์ศรีแห่งแคว้นของพวกเราณเวลานี้กองทัพทหารกว่า1 ล้านจาก50ราชวงศ์ได้มารวมตัวกันแล้ว ขวานเล็กกระจ้อยแห่งนี้กล้าคุมขังราชทูตของพวกเราแถมยังกล้าท้าทายศักดิ์ศรีของพวกเราแคว้นนี้สมควรถูกทำลายแล้ว องค์หญิงแห่งแคว้นฉูเจ้าก็เป็นเพียงผู้หญิงต่ำต้อยแต่กลับบังอาจคิดจะควบคุมการปกครองของทั้งแคว้นอย่างนั้นหรือ ทั่วล่าแห่งนี้ไม่มีที่ให้เจ้าได้หลบซ่อนอีกต่อไปแล้ว แม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นโหเจ้าตู่ม่อ ทำลายล้างแคว้นฉูให้สิ้นซากเสีย ฆ่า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 พวกมันให้หมด ท่านปรมาจารย์ถ้าหากท่านอยู่ที่นี่ท่านจะทำเช่นไรนะ เจ้าจงจำเอาไว้เจ้าจะต้องกลายเป็นสตรีคนแรกที่ได้ปกครองดินแดนร้อยแคว้นและอาจจะกลายเป็นจักรพรรดินีในอนาคตจะปล่อยให้เสียการควบคุมได้อย่างไรกัน ถ้าท่านปรมาจารย์เมืองฮาวาอาจจะทำให้ท่านต้องผิดหวังเสียแล้ว ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาที่ท่านปรมาจารย์คอยอยู่เคียงข้างและชี้แนะข้าเมืองฮาวาย่อมไม่มีสิ่งใดให้ต้องเสียใจแล้ว บุญคุณของท่านปรมาจารย์เกรงว่าอาจจะต้องรอไปทดแทนในชาติหน้าเสียแล้ว กองทัพทั้งหมดจงฟังคำสั่ง จงต่อสู้จนกว่าจะถึงลมหายใจสุดท้ายแม้จะเหลือเพียงทหาร100นายหรือแม้จะเหลือทหารเพียงแค่1นายก็จะไม่มีวันยอมแพ้โดยเด็ดขาด เหล่าขุนพลและทหารทั้งหลายพวกเจ้าพร้อมจะร่วมศึกกับข้าอีกครั้งหรือไม่ ข้าพเจ้าทุกคนยินดีติดตามท่านแม่ทัพหูและสาบานว่าจะสู้จนกว่าตัวจะตาย เอาละไปกันเลยไปฆ่าพวกมันให้สิ้นซาก